สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้าน งานเงินความรักให้กับชาวราศีตุล ช่วงเดือนพฤษภาคม 2562 เราเริ่มมาดูกันเลยครับ ครับเราก็เลือกไพ่กันครบแล้วมาเริ่มดูกัน เจ้าชะตาราศีตุลตอนนี้ ดูแล้วคุณเหมือนกับจะต้องอยู่กับตัวเองแล้วก็ เป็นคนคิดเยอะคิดลึกซึ้งมีความคิดต่างๆอยู่ในใจเยอะมากเลยนะเวลาเนี้ย ดูแล้วคุณก็เป็นคนฉลาดแหละคุณรู้ว่าอะไรเป็นอะไรคุณรู้ดีว่าตัวคุณเนี่ยทำอะไรได้แค่ไหนแล้วควรจะทำอะไรอยู่ แล้วตอนนี้ดูเหมือนกับคุณต้องเก็บข่มความรู้สึกความต้องการตัวเองเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่า เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดังใจคุณนะใจคุณเนี่ย มีความคิดความต้องการบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่เหมือนกับคุณต้องเก็บข่มไว้ในใจอะเพราะว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่เอื้ออำนวยให้คุณได้ทำในสิ่งนั้นอย่างเต็มที่อะ เนี่ยมันมีปัญหาเข้ามาที่มา ขัดข้องไม่ให้คุณได้ทำสิ่งที่ต้องการ เนี่ยเพราะว่าไอ้ความมุ่งหวังของคุณเนี่ยคุณอยากที่จะ เดินหน้าแล้วก็กระโจนไปทำสิ่งที่คุณต้องการอย่างเต็มที่นะ คุณมีสิ่งที่คุณอยากทำแล้วคุณอยากจะลุกไปทำมันนะแต่ว่า ดูแล้วสถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะมีปัญหาติดขัดที่มันยังทำให้คุณยัง มาสู่จุดนี้ไม่ได้อะคุณเลยต้องอยู่กับที่ไปก่อนอะ เนี่ยครับตัวคุณที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณไม่สามารถที่จะเดินหน้าเพื่อจะหาอะไรดีๆเข้ากับตัวคุณได้อะแต่คุณเนี่ยต้องเป็นฝ่ายที่หยุดนิ่งแล้วก็เฝ้ารอคอย มอบโอกาสและมอบสิ่งดีๆแล้วแก้ปัญหาให้ผู้อื่นมากกว่าตัวคุณเนี่ยต้องอยู่ในสภาพนี้มาตลอดอะเป็นเหมือนกับคนที่คอย support และช่วยเหลือผู้อื่นแล้วดูแล้วคุณก็มีความพร้อม มีอะไรดีๆที่คนอื่นเขาพึ่งพาคุณได้มาตลอดเลยนะ เนี่ยคุณต้องคอยแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่นมาตลอดเลย นี่ครับอดีตทั้งคู่เลยเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีสิ่งต่างๆให้คุณต้องแก้ไขแล้วก็ประคับประคองฝ่าฟันปัญหาต่างๆมาตลอดนะคุณต้องอยู่ตรงจุดนั้นมาเรื่อยๆนะ เหมือนกับคุณต้องแก้ไขปัญหาผู้อื่นนะโดยที่สิ่งที่คุณอยากทำ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ทำสักที แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยดูเหมือนจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคุณได้ไพ่3ถ้วยอ่ะมันเป็นไพ่เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองการพบปะเพื่อนฝูงกันได้ มีมิตรภาพสังคมดีๆ connection ดีๆทางด้านการงานการเงินอ่ะหรือแม้แต่ความรักต่างๆอ่ะ เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นอาจจะมาจากเพื่อนฝูงก็ได้นะ แต่ว่าความรักในครั้งนี้มันอาจจะยังไม่ชัดเจนมากอ่ะเพราะว่ามันเป็นความรักที่ เป็นอยู่ในกลุ่มคนหมู่มากบางทีพวกคุณอาจจะ อยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าอะไรก็ได้อะ นี่ก็เป็นอีกแง่หนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นในวงสังคมของคุณ เนี่ยตัวคุณ การตั้งรับปัญหาของคุณเนี่ยบางทีเนี่ยไอ้เรื่อง ที่คุณต้องอยู่กับตัวเองแล้วคอยแก้ไขคนอื่นนะมันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงแล้วก็ด้านการเงินก็ได้นะที่คุณต้องคอยช่วยเหลือให้ผู้อื่นมาตลอด เนี่ยอาจจะมีเรื่องการเงินแล้วดูแล้วคุณก็ ทำตรงนั้นได้ดีเพราะว่าคุณก็มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ไพ่10เหรียญเนี่ย ความสมบูรณ์ทางการเงินตัวคุณก็ไม่มีปัญหาอะไรทำให้คุณก็ มีเงินเยอะเพียงพอที่จะสามารถช่วยเหลือ support คนอื่นได้ หรือไม่ก็หากไม่ใช่การเงินก็คุณมี ความพร้อมและสิ่งดีๆที่จะหยิบยื่นให้ผู้อื่นเสมอในด้านปัญหาต่างๆอ่ะที่คุณต้องคอยแก้ไขให้เขาอ่ะ เนี่ยอาจจะเป็นด้านการงานก็ได้นะสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะ หน้าที่การงานของคุณเนี่ยคงจะมีการติดต่อช่วยเหลือ อาจจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงแผนกต่างๆเยอะแยะมากมายอ่ะ คุณอาจจะเป็นเหมือนกำลังหลักสำคัญในการทำงาน ชิ้นหนึ่งอ่ะเหมือนกับงานต่างๆเนี่ยก็ขาดคุณไปไม่ได้นะคุณเป็นเหมือนเฟืองตัวสำคัญตัวหนึ่งอ่ะ ทำให้คุณต้องอยู่แล้วก็ต้องทำงานตรงจุดนี้ไปโดยที่สิ่งที่คุณอยากทำจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ทำสักทีเพราะว่าคุณมีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญด้วยที่ต้องทำณจุดนี้ ความมุ่งหวังในใจคุณเนี่ยคิงไม้เท้าอ่ะ คุณก็มีหนทางมองไปข้างหน้าในเป้าหมายที่คุณอยากเป็นอยู่นะคุณก็ได้แต่เฝ้ามองมันอยู่นะตอนเนี้ย แต่อาจจะยังไม่มีโอกาสดีๆที่จะเดินหน้าไปสู่จุดนั้นได้อะ เนี่ยคุณอยากจะมีการพัฒนาเติบโตทางด้านการงานไปมากกว่านี้อะเหมือนกับสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้มันก็น่าจะดีอยู่แต่มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ทั้งหมดที่คุณต้องการคุณอยากโตไปมากกว่านี้นะคุณมองไปที่เป้าหมายบางสิ่งบางอย่างอยู่ บทสรุป ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ อาจจะมีใครเข้ามาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณนะไม่ว่าจะเป็นด้านงานเงินความรักเลยอะแต่ว่าจากหน้าไพ่ก็น่าจะเด่นด้านการเงินอะคงจะมีใครสักคนเนี่ยเข้ามาหาคุณแล้ว เนี่ยมาในกลุ่มวงเพื่อนวงสังคมอะไรต่างๆเนี่ยบางทีการไปพูดคุยพบปะเพื่อนฝูงอะเขาอาจจะมาพร้อมกับมีจ็อบพิเศษหรือว่ามีแหล่งรายได้พิเศษ หรือมีหนทางทางการเงินใหม่ๆให้คุณก็ได้นะ ก็ขอเอาใจช่วยคุณเจอสิ่งดีๆนะครับแต่แนวโน้มหน้าไพ่มันมาดีจริงๆ ทีนี้เรามาดูด้านการงานกันบ้างครับ นั่นการงาน รู้สึกว่าเนี่ยตัวคุณตอนเนี้ย คุณมีความคิดมากวิตกกังวลในใจตัวเองนะอาจจะเพราะว่าคุณต้องอยู่กับความคิดตัวเองคุณมีความตั้งใจแรงกล้าที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างอยู่อะแต่เหมือนกับคุณยังไม่สามารถลุกไปทำกับมันได้อะทำให้คุณต้องตอนช่วงเนี้ยคุณก็อาจจะคิดมากแล้วก็เริ่มคิดหนักกับ สถานการณ์ตอนนี้เหมือนกัน เนี่ยที่คุณต้องคิดมากอะเพราะว่ามันเป็นสภาพแปดดาบอะคุณอยู่ในจุดที่คุณยังไม่สามารถออกจากตรงจุดนี้ได้อะปัญหาต่างๆเนี่ยนั่นจะเป็นภาระหน้าที่ที่คุณต้องอยู่ตรงนี้ เนี่ยหรือไม่อาจจะเป็นด้านอื่นอาจจะเป็นปัญหาที่ ยังรายล้อมคุณอยู่แล้วคุณยังไม่สามารถแก้มันได้อะมันทำให้คุณยัง ต้องอยู่ตรงจุดเดิมแล้วไม่สามารถเดินหน้าไปสู่สิ่งที่คุณต้องการนะ เนี่ยแต่ว่าใจคุณเนี่ยคุณมีความคิดมุ่งหวังอยากจะ มีการเดินหน้าพัฒนาปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้การงานคุณดีขึ้นนะคุณมีความคิดที่ชัดเจนเลยนะที่อยากจะทำมันนะแต่สถานการณ์ตอนนี้มันทำไม่ได้อะมันมีบางอย่างให้คุณต้องแก้ไข ต้องอยู่แต่จุดนี้อยู่อะยังเดินหน้าไม่ได้แต่ใจคุณเนี่ยเห็นหนทางที่อยากทำแล้วแหละคุณมีสิ่งที่ต้องการอยู่ แล้วก็ได้ไพ่ใบเดิมเลยราชินีพระจันทร์เนี่ย คุณก็ต้อง เหมือนกับตอนนี้คุณก็ต้องอยู่กับตัวเองแล้วก็เก็บความคิดความต้องการอยู่ในใจไว้ก่อนนะช่วงนี้คุณอาจจะพยายามศึกษาหาความรู้สั่งสมประสบการณ์รอไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่ายังไงเนี่ยคุณเห็นหนทางที่คุณจะไปอย่างชัดเจนแล้วอะแต่ว่ามันยังอาจจะยังไม่พอให้คุณลุกไปเดินหน้า แต่ว่าคุณรู้แล้วคุณจะไปทางไหนคุณช่วงนี้คุณก็ศึกษาหาความรู้ในด้านนั้นๆเพื่อรอโอกาสจังหวะดีๆนะครับแล้วก็ลุกเดินหน้าเมื่อมันพร้อม เอาใจช่วยครับ ทีนี้เราจะมาดูด้านการเงินกันบ้างครับ หน้าไพ่การเงินนี่มีดูอะไรดีๆอยู่ในหน้าไพ่ครั้งชุดนี้นะครับเนี่ยมันจะโดดเด่นมากเรื่องการไปพูดคุยติดต่อสื่อสารเจรจากับผู้อื่นนะการทำธุรกรรมใดๆเนี่ย แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกครับว่า โอกาสทางการเงินของคุณเนี่ยอาจจะมาจากกลุ่มเพื่อนวงสังคมที่คุณไปพบปะ พูดคุยอะไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพใหม่ๆหรือเก่าก็ตามนะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะเด่นด้านการไปติดต่อเจรจาแล้วก็ได้โอกาสทางการเงินเข้ามา นะครับแล้วยังได้ไพ่ คิงเหรียญอีกอะ อาจจะเป็นคนลักษณะนี้นะครับที่เป็น ผู้ใหญ่แล้วก็ดูมีความมั่นคงทางการเงิน ดูแล้วคุณจะรู้สึกได้ว่าเขาให้โอกาสทางการเงินกับคุณได้อะ แล้วบางทีเนี่ยมันอาจจะมีความรักใคร่ชอบพอเกิดขึ้นกันก็ได้นะไพ่ Lover มา อาจจะเป็นโอกาสทางการเงิน การเงินที่มาจากความรักใคร่ความเสน่หาบางสิ่งบางอย่างอะ เขาอาจจะถูกชะตากันเป็นพิเศษจากการพบปะพูดคุยอะทำให้เขาอาจจะไม่เกี่ยวกับความรักนะครับแต่ว่าพูดคุยกันแล้วมันถูกชะตาก็เลยมีการหยิบยื่นมอบโอกาสทางการงานการเงินให้คุณ หรือหากเป็นด้านความรักเลยก็ได้เหมือนกันไม่ผิด เนี่ยโอกาสทางการงานการเงินมาแล้วก็ได้ยังได้ควีนเหรียญอีกอะ ก็คือคุณ ดูแล้วหากมีโอกาสมาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณทั้งคู่นะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเลยแล้วก็มีความมั่นคงความพร้อมทางด้านการเงินแล้วก็ สามารถมอบสิ่งดีๆให้คุณได้คุณจะเห็นว่าเขา น่าจะเป็นอาจจะเป็นหัวหน้างานคุณหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนนะที่ได้กลับมาพูดคุยกันนะครับ หรือไม่ก็คนที่คุณเข้ามารักเข้ามาชอบคุณเนี่ย อาจจะมีด้านความรักเข้ามาแล้วน่าจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เอาโอกาสทางการเงินมาให้คุณด้วย ก็ขอยินดีด้วยนะครับหากคุณเจอสิ่งดีๆตามหน้าไพ่นี้ ครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูด้านความรักกันบ้างครับให้กับคนโสด คนโสด คุณก็ได้ไพ่สามเหรียญมานะมันเป็นการ ลุกมาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างอย่างเต็มที่อ่ะในช่วงนี้อาจจะเด่นด้านการเข้าสังคมนะตอนนี้ คู่ของพวกคุณเนี่ย น่าจะมีการ อาจจะเปิดตัวกับเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้ หากมีคู่ที่คบกันอยู่ก็จะเริ่มเปิดตัวให้เพื่อนๆได้พบเจอหรือไม่ก็ คุณอาจจะได้พบเจอความรักดีๆจาก การปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงหรือในวงสังคมต่างๆจะเด่นมากนะ แล้วเนี่ยครับมันก็ คุณได้ไพ่เด็กถ้วยอ่ะ เนี่ยมันมี โอกาสดีๆที่คุณเห็นนะคุณเห็นช่องทางทางความสัมพันธ์ที่ว่า มันน่าจะเดินหน้าให้มันเติบโตทางความสัมพันธ์ได้อะความรักดีๆคุณเห็นช่องทางที่ดีอยู่ แล้วคนคนนั้นเนี่ยไพ่เอ็มเพรสมาเนี่ย บางทีเนี่ยคุณอาจจะเจอคนประเภทนี้นะคนที่ดู มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณแล้วก็มีความมั่นคงทางอารมณ์ ดูแล้วเขาน่าจะมีความภูมิฐานแล้วคุณก็ เนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากนะคุณจะเจอกับคนรักที่ดีแน่ๆคนประเภทเนี่ย ลักษณะเนี้ยเราก็น่าจะเข้ากันได้ดีด้วยนะครับเพราะว่า ไพ่สองถ้วย สิ่งต่างๆหากพวกคุณได้พบปะพูดคุยกันเนี่ยก็น่าจะ ถูกคอถูกชะตากันแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีแล้วเขาก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณได้ด้วยนะเขาเหมือนกับเป็นผู้พร้อมที่จะให้สิ่งต่างๆ ที่ดีๆให้กับตัวคุณได้ ก็มีแนวโน้มที่ดีมากเลยครับสำหรับคนโสดเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่ ดูจากไพ่ความคิดของเขาแล้วเนี่ย <coughs> ดูเหมือนว่าไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันน่าจะมีด้านการงานการเงินเข้ามาเป็นสิ่งสำคัญตอนแรกก่อนนะการพบปะพูดคุยของพวกคุณเนี่ยอาจจะเป็นการติดต่อเจรจากับกลุ่มเพื่อนฝูงหรือในวงสังคมอ่ะ แล้วก็เป็นการเข้ามาทางด้านการงานการเงินก่อนพวกคุณก็คงได้มีการพูดคุยติดต่อแล้วก็ได้ร่วมงานกันในบางสิ่งบางอย่างอ่ะ ได้ทำอะไรร่วมกันทางด้านการงานการเงินนะ แต่แล้วเนี่ยพอเหมือนกับพอได้เริ่มใกล้ชิดกันได้ พูดคุยมากขึ้นได้ทำงานร่วมกันได้อยู่ใกล้ชิดกันเนี่ย มันก็เราก็มีไพ่เจ็ดดาบอ่ะบางทีไอ้ความรู้สึก รักใคร่ชอบพอมันก็น่าจะเริ่มมีขึ้นมาบ้างนะแต่อาจจะเป็น เขาอาจจะไม่ทำอะไรชัดเจนโจ่งแจ้งมากอ่ะเนื่องจากว่าเขาน่าจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะ หากจะทำตัว ทางด้านความรักแบบว่าเดินหน้าทางความรักแบบประเจิดประเจ้อมากอาจจะดูไม่ดีไงเขาก็อาจจะวางแผนแล้วก็คิดจะเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณแบบเนียนๆนิดนึงอ่ะเขาหาช่องทางโอกาสดีๆอยู่ แล้วน่าจะเข้ามาทางด้านการงานการเงินเนี่ย นะครับเราก็ได้ไพ่ Judgment เนี่ย สุดท้ายแล้วอ่ะพอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะเขาก็น่าจะเป็นฝ่ายออกมาสารภาพ รักกับคุณนะหรือไม่ก็เปิดเผยความรู้สึกดีๆให้คุณได้รู้อ่ะ เขาอาจจะมีส่งสัญญาบางอย่างเป็นการประกาศให้คุณรู้ว่า เขาชอบคุณนะประมาณนี้ครับน่าจะหรือไม่ก็ความรักความสัมพันธ์พวกคุณเนี่ย จากที่เมื่อก่อนอาจจะแบบว่าผ่านการงานการเงิน ทำอะไรร่วมกันมาแบบลับๆเราก็ไม่เปิดเผยให้คนอื่นรู้มากอ่ะ มีความรู้สึกดีๆกันส่วนตัวอะไรประมาณนี้อยู่กันลับๆอ่ะแต่สุดท้ายความรักความสัมพันธ์ดีๆเนี่ยมันจะได้มีการเปิดเผยแล้วก็ป่าวประกาศ แล้วกลุ่มสังคมเพื่อนๆคุณก็น่าจะรับรู้กัน หรือไม่ก็เขาเนี่ยบอกรักกับคุณ ครับก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีในชุดนี้นะครับ ขอยินดีด้วยนะครับถ้าหากมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณจริงๆตามนี้ เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ แต่กับคนโสดสนิทเนี่ย ค่อนข้างจะ ราบเรียบเงียบๆตรงข้ามกับชุดเมื่อกี้เลยนะครับชุดเมื่อกี้ก็อาจจะเด่นหน่อยตรงที่ว่าหากคุณมีคนที่พบปะพูดคุยมองกันบ้างแล้วอะแต่หากโสดสนิทเลยเนี่ยดูแล้วคุณก็น่าจะต้องพยายามเดินหน้าแล้วก็หาความรักดีๆต่อไปอะแต่คุณก็ น่าจะยังมีกำลังใจดีๆที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับแต่ว่าไพ่มันบอกว่าที่เหลือไพ่ที่เหลือเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นคุณยังต้องพยายามต่อไปกับมัน บางทีแล้วหากคุณพบเจอใครที่คุณชอบเนี่ยแต่ก็อาจจะ มีความไม่เข้าใจกันมีความขัดแย้งอะไรบางอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้อะ ดูแล้วมันเดินหน้าไม่ได้ก็ต้องปล่อยมันไปอะเราก็มาอยู่ในสภาพหยุดนิ่งครับ ไพ่สี่ดาวอะหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ต้องหยุดนิ่งไปก่อนนะ แล้วเพราะว่าหากมันไม่มีความเหมาะสมหรือความเข้ากันได้ที่ดีที่จะเดินหน้า หากลุก เดินความสัมพันธ์ต่อไปเนี่ยหากยังฝืนต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องที่แย่ครับไพ่ใบนี้ก็บอกให้เราหยุดแล้วก็รอดูจังหวะ หากมีอะไรดีๆขึ้นมาแล้วค่อยลุกเดินหน้าก็เหมือนการเต้นรำในภาพนี้ครับ รอจังหวะดีๆก่อนดีกว่าจะดูแล้วจังหวะในช่วงนี้อาจจะให้คุณหยุดไว้ก่อน นะครับมันอาจจะมีเรื่องภาระหน้าที่การงานเข้ามาเป็นตัวแปรในความสัมพันธ์ของพวกคุณว่ามันจะเดินหน้าไม่ได้นะครับหรือไม่ก็ความเข้ากันไม่ได้เนี่ยอาจจะมีสิ่งที่ต้องแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซึ่งกันและกันเยอะเกินไปเพื่อที่ให้เข้ากันได้อะ หากจะรักใคร่แล้วก็คบหากันเนี่ย อาจจะเป็นภาระที่ค่อนข้างหนักกับใจพวกคุณล่ะ ซึ่งความรักที่ดีมันก็ไม่ควรจะเหนื่อยและยากขนาดนี้ครับมันควรจะ รอจังหวะดีๆทางความรักที่ง่ายๆสบายๆกว่านี้ดีกว่าครับ ก็ขอเอาใจช่วยให้คุณเจอความรักดีๆในทางข้างหน้าครับแต่หน้าไพ่ตอนนี้มันยังไม่มีโอกาสดีๆ ครับทีนี้เราจะมาดูความรักให้กับคนมีคู่กันบ้าง ไพ่คนมีคู่ตอนนี้ดูแนวโน้มดีมากเลยนะตอนนี้ คุณก็ หากจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคุณก็ ยังแก้ไขมันได้นะอย่างน้อยคุณก็ยังสามารถแยกกันมาอยู่ด้วย แยกกันมาอยู่กับตัวเองกันนะแล้วก็ยังมีความสุขความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ในตัวเองอยู่ หรือไม่ก็ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณตอนนี้ น่าจะเด่นด้านการเงินน่ะ เนี่ยมันจะมีการ ติดต่อพูดคุยเจรจาด้าน ต่างๆกับสังคมอ่ะพวกคุณน่าจะมีการออกไปพบปะ ผู้คนแล้วก็วงสังคมเยอะแยะมากมายอ่ะ ก็ถือว่ามีอะไรดีๆทางความสัมพันธ์พวกคุณนะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือเนี่ยหากว่าก่อนเคยมีปัญหาอะไรใดๆเกิดขึ้นมาแล้วพวกคุณต้องมาอยู่กับตัวเองกันอะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ได้กลับมารื้อฟื้นแล้วก็ได้ออกมา ไปเที่ยวไปสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูงได้ควงคู่กันไปเจอ กับผู้อื่นในงานสังคมต่างๆอ่ะแล้วความรู้สึกดีๆมันก็น่าจะได้ย้อนกลับมานะครับ เนี่ยไพ่ Judgment อ่ะการได้รื้อฟื้นสิ่งดีๆการได้เยียวยาสิ่งต่างๆให้มันรื้อฟื้นกลับมา การรักษาเยียวยาให้ดีขึ้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย ก็ถือว่าน่าจะเป็นคำแนะนำในจุดนี้หากมีปัญหาที่เคยมีกันมาเนี่ยก็พยายามอยู่กับตัวเองอย่างมั่นคงก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งให้มัน แย่ระบานปลายขึ้นแล้วก็ ควงกันไปออกงานสังคมไปเที่ยวไปสังสรรค์เฮฮาแล้วความรู้สึกดีๆมันน่าจะย้อนกลับมาหาซึ่งกันและกันนะครับคนมีคู่ชาวราศีตุลเนี่ย เพราะว่า ดูแล้วพวกคุณก็ต่างฝ่ายต่างก็ยังคงยึดมั่นถือมั่นในความรักแล้วก็อยากที่จะเดินหน้าในความรักไปเรื่อยๆอ่ะยังไม่รู้สึกอยากจะยอมแพ้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามอ่ะพวกคุณก็ยัง พร้อมที่จะสู้ฝ่าฟันทำความรักให้มันดีขึ้นต่อไป ถือว่าเป็นไพ่ที่สวยมากในแง่ความรักครั้งนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ